ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับกุ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ๊กเนี่ยอยากจะมาแชร์ how to การเลือกสกินแคร์ยังไงให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ดูเด็กไปนานๆ คือช่วงเนี้ยต้องยอมรับว่าแบบแดดอะคือ extreme มาก ค่าฝุ่นก็คือสูงมากทุกพื้นที่เลย ถ้าใครมีปัญหาผิวคันยิบยิบสิวขึ้นเยอะขึ้น ผิวแห้งกร้าน มีความผากๆแล้วก็มีริ้วรอยเล็กๆเกิดขึ้นผิวดูแบบสุขภาพไม่ดีไม่เต่งตึง อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าแบบว่าเฮ้ยผิวไม่ไหวแล้ว ซึ่งถามว่าเฮ้ยถ้าผิวส่งสัญญาณขนาดนี้ว่าฉันไม่ไหวแล้ว เราจะทำยังไงให้กลับมาแบบสุขภาพดี อันนี้ง่ายมากเลยนะคะกุ๊กแนะนำให้เรากลับมาดูที่ basic skincare routine ของเราก่อนว่าเฮ้ยเรามี basic skincare ที่แน่นพอแล้วเหมาะกับผิวเราหรือยัง เพราะอย่างที่เรารู้นะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยบำรุงผิวได้ดีตั้งแต่ขั้นตอนการล้างหน้าถึงขั้นตอนการบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวเนี่ยยังไงซะไม่ว่าผิวจะเจอสภาพอากาศแบบไหนอ่ะมันก็จะทนต่อสิ่งเร้าได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ3 step ที่สำคัญคือ 1 ล้างหน้าให้สะอาดโดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิว 2 บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเพราะผิวที่ชุ่มชื้นคือพื้นฐานของผิวสุขภาพดีและปราการผิวที่แข็งแรง และ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยคือการทาครีมกันแดดทุกวันเพราะว่าตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องผิวเราต่อแสงแดดและมลภาวะที่กำลังรุนแรงมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาโฟกัสที่ขั้นตอนของการเลือกสกินแคร์กันเพราะว่าต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาถามว่าเฮ้ยพี่คะจะเลือกสกินแคร์ยังไงดีให้เข้ากับผิวเหมือนว่าใช้ยังไงก็ยังไม่ถูกใจ ซึ่งจริงๆแล้วเอา basic ง่ายที่สุดเลยนะ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาผิวแบบไหนอะการใช้สกินแคร์ที่เสริมปราการผิวให้แข็งแรงและให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ must have มากๆอยู่แล้ว คือทุกคนควรจะมีใน routine แบบเป็น basic เพราะว่าการที่พื้นฐานของผิวเราแข็งแรงใช่ปะมันก็จะช่วยลดปัญหาผิวอื่นๆ แล้วผิวของเราอ่ะก็ยังสามารถฟังก์ชันและทำหน้าที่ปกป้องตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญนะในระยะยาวเขายังสามารถช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ด้วยจ้ะคุณสมบัติ basic เบื้องต้นเลยนะคะ ที่ต้องมีในสกินแคร์เสริมบำรุงผิวที่กุกแนะนำนะจะต้องเป็นตัวที่สามารถเสริมชั้นผิวหรือเสริม skin barrier ได้ อย่าง Neutrogena Hydro Boost เซตนี้เนี่ยนะคะ เป็นเซตที่ช่วยให้ผิวเราเนี่ย strong ได้ใน2 step step แรกจะเป็นตัวเซรั่มนะก็คือ Neutrogena Hydro Boost นะคะที่มีไฮยากับ niacinamide มีส่วนผสมของ niacinamide เข้มข้นถึง 10%ช่วยลดรอยดำรอยแดงช่วยผิวกระจ่างใส นอกจากเรื่องการลดอักเสบระคายเคืองแล้วยังช่วยปรับสมดุลน้ำมันใต้ผิวทำให้รูขุมขนเรียบเนียนขึ้น และยังไปช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวไม่ขาดน้ำโดยกระตุ้นการสร้าง ceramide ใต้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นและรูขุมขนดูเล็กลง ผิวจะดูสดใสขึ้นและที่สำคัญเลยเขายังช่วยลดผลเสียจากรังสี UV ที่มีต่อผิวได้ดีอีกด้วย และ step ที่ 2 ก็คือ Moisturizer ตัว Nourishing Cream ตัวนี้นะเป็นสูตรที่กุ๊กชอบมากเลยคือรู้สึกว่าเนื้อเขาเข้มข้นมาก แต่ว่าใช้แล้วแบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วคนผิวมันแบบกุ๊กก็คือใช้ได้เลยผิวอะคือนุ่มมากแล้วก็ไม่ทำให้ผิวอุดตันเลยสำหรับตัวนี้ก็จะมี Hyaluronic Acid ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยดูอิ่มฟู มี ceramide ช่วยเสริมปราการผิวให้แข็งแรงให้ผิวดูสุขภาพดี และมี amino acid ที่มีขนาดเล็กเข้าไปเสริมความแข็งแรงของชั้นไขมันระหว่างเซลล์ผิว โดยสร้างสมดุลความมันคงความชุ่มชื้นในเซลล์ผิวที่สำคัญยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะใครที่มีปัญหาผิวแห้งหรือบางคนที่ผิวมันหรือขาดน้ำเนี่ยแนะนำให้ใช้ 2 ตัวนี้เลย คือเขาเนี่ยจะช่วยผิวของเรากลับมาแข็งแรงผิวดู glow อิ่มน้ำใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ระคายเคืองง่ายต่อสิ่งเร้า คือจากที่ใช้ 2 ตัวนี้ติดต่อกันมานะ คือกูก็รู้สึกว่าเขาทำให้ผิวของเราอะดูแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ผิวดูฟูแล้วก็ดูแบบว่าเต่งตึงมากขึ้น ริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากการขาดน้ำเวลาที่ยิ้มแล้วมันดูเป็นริ้วอ่ะมันก็ดูตื้นขึ้นด้วย รู้สึกได้เลยว่าพอใช้ต่อเนื่องแล้วผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆ โดยสรุปแล้ว Neutrogena Hydro Boost 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นเซ็ตคู่ 2 สเต็ปง่ายๆที่เหมาะกับทุกปัญหาผิวเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือใช้ได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม เหมาะมากๆกับคนที่มีผิวบอบบางแล้วก็ระคายเคืองง่ายค่ะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครลองใช้กันแล้วชอบเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย